สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภคว
มหาสังฆาสาภิวิสุทธเสียละเกียรติโนนะโมโอมาตยาลาทาสารตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมา
เพื่อที่ส่วนกุศล ให้กับคุณแม่ประนมพุทธวงศ์ คุณปู่ทองคำคุณย่าคำแปงพุทธวงศ์ คุณตาชุมพลคุณยายคำมั่นชัยปัญญา คุณพ่อบรรจบลุณวุฒิคุณน้าสัมพันธ์ชัยปัญญา คุณลุงประวัติมโนรส
ครับสวัสดีครับผมอันนี้จากลพบุรีปัญญานุกูลครับจากฝ่ายโสตทัศนูปกรณ์ครับวันนี้เราได้ มาร่วมงานทำบุญทอดผ้าป่าของบ้านอาจารย์เคนะครับหรือนรากรพุทธวงศ์นะครับวันนี้ทางเราก็ได้มีแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับท่านแรกก็คือครูเต้ยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม ท่านอีกท่านหนึ่งก็จะเป็นคุณครูต่ายนะครับผม เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์กันนะครับ ครูเต้ยครับ รู้สึกยังไงบ้างครับกับงานในวันนี้ครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยครับ แต่คือพอดีเชิญมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยครับ คือต้องก็ต้องมานะครับ คือเขาให้มาก็ต้องมาครับ
และนั่นก็เป็นอีกหนึ่งความรู้สึกจากแขกรับเชิญของเราที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับสำหรับครูต่ายครับวันนี้รู้สึกไงบ้างครับที่ ได้มาร่วมงาน
ออกหนังสือพิมพ์ปะคะ
สวัสดีครับที่นี่โรงเรียนลพบุรีวิทยานุกูลนะครับ วันนี้นะครับเรามาร่วมงาน ทำบุญบ้านครูเคนะครับ วันนี้ครูเคเลี้ยงโค้กแข่งกลวยด้วยนะครับผม
คุณเอกครับรู้จักไหมครับโค้กแข่งกลวยเป็นยังไงครับผม
พอดีที่บ้านไม่มี
โอเคครับ
ที่บ้านไม่มีค่ะคงจะต้องมารู้ที่นี่นะคะ
ครับเดี๋ยววันนี้นะครับหลังจากเราถ่ายวิดีโอไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงช่องไทโย Channel นะครับผม
ใช่เลย รีบฝากเลยนะคะอะไรวะโค้กแข่งกลวย แจ็คก็จะมาอธิบายว่าโค้กแข่งกลวยคืออะไรนะคะ เพราะว่าดิฉันไม่เคยไม่ได้กิน ไม่เคยทราบมาก่อนเลยค่ะ